เอาจ้า มาเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ ทั้งนิ้วมือแล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะว่าครม.เขาอนุมัติแล้วนะคะ โครงการคนละครึ่ง ใครที่เข้าร่วมโครงการได้สำเร็จ นั่นหมายความว่ารัฐเขาจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง เป็นค่าอาหาร เครื่องดื่มแล้วก็สินค้าทั่วไป แต่ก็ต้องไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาของโครงการ รวมๆแล้วนะคะ ก็เป็นเงินถึง 30,000 ล้านบาท ง่ายๆ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สัญชาติไทย และมีบัตรประจำตัวประชาชน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนี้ เปิดระบบตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม จำกัดจำนวนไม่เกิน 10 ล้านคน โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องยืนยันตัวตนผ่าน G-Wallet และจะต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ จึงจะสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่เขามีการติดตั้งถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการที่รับสิทธิ์ได้ ซึ่งการใช้จ่ายก็มีช่วงเวลาเหมือนกันตลอดระยะเวลาของโครงการก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ ใช้จ่ายได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มใช้จ่ายนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะและเพื่อนๆได้รับ SMS ยืนยันแจ้งสิทธิ์แล้ว จะต้องเปิดการใช้ระบบก่อนนะคะ ภายใน 14 วัน ไม่เช่นนั้นเงินนะคะ จะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้อีก พร้อมกันทุกคนนะคะ 16 ตุลาคมนี้ห้ามพลาด รักกันชอบกัน กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนักข่าวด้วยนะคะ